สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของซลาตัน อิบราฮิโมวิชมาอัปเดตนะครับ ถ้าพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปก็คงไม่ได้แชมป์อะไรอีกแล้วนะครับอิบราฮิโมวิชครับหัวหอกตัวเก่าของ เอ ซี มิลานเนี่ยเชื่อว่าผู้เล่นชุดปัจจุบันของทีมชาติอาร์เจนตินาครับจะไม่สามารถเป็นแชมป์อะไรได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาในการฉลองแชมป์ล่าสุดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะมันไม่ดีเลยนะครับ ในศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาต้องบอกว่าอาร์เจนตินาครับผงาดคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จนะครับภายหลังเอาชนะจุดโทษฝรั่งเศสในนัดชิงชนะเลิศไปหลังจบเกมครับทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเฉลิมฉลองแชมป์ที่มันเกินเหตุมากๆโดยเฉพาะเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับมือกาวจอมห้าวที่ทั้งนำเอาถุงมือทองคำเนี่ยมาวางบนเป้ากางเกงตัวเองรวมไปถึงล้อเลียนเคลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าคู่แข่งด้วย รุ่นใหญ่อย่างซลาตัน อิบราฮิโมวิชครับติดตามฟุตบอลโลกมาตลอดและเคยฟันธงไว้ว่าทีมชาติอาร์เจนตินาครับจะเป็นแชมป์โลกอย่างแน่นอนแต่ว่ายังไงก็ตามครับเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ประทับใจพฤติกรรมหลังเป็นผู้ชนะของอาร์เจนตินาด้วยนะครับ เขาได้ให้สัมภาษณ์กับ Radio France ครับสื่อในประเทศฝรั่งเศสเขาบอกว่า เมสซี่ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกและตอนนั้นผมมั่นใจเลยว่าเขาจะทำได้เขาจะได้เป็นแชมป์โลกอืมขณะเดียวกันผมเองก็ยังมั่นใจว่าในอนาคตเอ็มบัปเป้จะได้แชมป์โลกอีกหนึ่งสมัย ผมไม่กังวลอะไรเกี่ยวกับเมสซี่แต่ผมกังวลเกี่ยวกับผู้เล่นคนอื่นของอาร์เจนตินาเพราะต่อจากนี้ไปพวกเขาจะไม่ได้แชมป์อะไรอีกต่อไปแล้ว เมสซี่คว้าแชมป์ทุกอย่างและเขาจะถูกจดจำแต่สำหรับคนอื่นที่เหลือของอาร์เจนตินาซึ่งแสดงพฤติกรรมแย่ๆออกมานั้นเราไม่สามารถให้ความเคารพได้ ผมเนี่ยกำลังพูดในฐานะนักฟุตบอลอาชีพซึ่งเล่นในระดับท็อปนะการกระทำเหล่านั้นคือสัญญาณว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์ได้แค่ครั้งเดียวและจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้ชนะสมควรทำนะครับโอ้โหอันนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์ของซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับเขาฟันธงเลยถ้ายังเป็นพฤติกรรมแบบนี้อยู่ครับต่อไปก็อย่าหวังว่าจะได้แชมป์อีกสำหรับทัพอาร์เจนตินานะครับนักเตะบางคนที่ เรื่องพฤติกรรมครับแสดงออกเกินเหตุไปนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดของซลาตัน อิบราฮิโมวิชครับคอมเมนต์กันมาให้ผมได้เลยฮะจัดมาเลยฮะวายรุ่นจัดไปยาวๆครับผม